ในการสนทนากับฉันไดอาน่ากล่าวถึงอาซาจิโอลีว่าเขาเชื่อว่าบางสิ่งเป็นจิตระดับล่างและบางสิ่งก็สูงกว่าในแง่ที่ว่าจิตระดับล่างคือการฉายภาพบนดวงดาวกระแสจิตการมีญาณทิพย์ความเป็นสื่อกลางในขณะที่จิตระดับสูงกว่าคือสัญชาตญาณการส่องสว่างและแรงบันดาลใจและเขารู้สึกอย่างมากว่าถ้าเราปรับและมุ่งความสนใจไปที่ด้านจิตวิทยาด้านล่าง เราจะไม่ยอมให้มีการพัฒนาที่สูงขึ้นเกิดขึ้น สิ่งที่ทำให้เดอาน่ากังเกี่ยวบักการสื่อสารและการมีส่วนร่วมของจอห์นก็คือเธอรู้สึกว่ามีความจิตวิทยาระดับล่างเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่มาก จอห์นสัญญากับอาซากิโอลีว่าเมื่อเขากลับมาที่ออซินิงในเดือนกรกฎาคมเขาจะนำรายงานเพิ่มเติมกลับมาที่อิตาลีเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในการสื่อสารชุดถัดไปนอกจากนี้เขายังสัญญาว่าจะปรึกษาฝ่ายบริหารเกี่ยวกับคำถามที่ว่าจะต้องพยายามรักษาโรแบร์โตหรือไม่อาซากิโอลีตกลงในเรื่องนี้โดยมีเงื่อนไขว่าไม่ควรพยายามรักษาอาการหูหนวกของเขาเพราะเขาบอกว่าเขาอยู่กับอาการนั้นมานานพอที่จะเรียนรู้ว่ามันมีข้อดีบางประการฟิลลิสอยู่ที่ออซินิงแล้วเมื่อจอห์นมาถึงในวันที่ 18 กรกฎาคมไลอัลมีกำหนดจะมาในวันที่ 2 แต่แอนดรีเจอ กล่าวว่าพวกเขาได้เรียนรู้จากฝ่ายบริหารแล้วว่าได้ตัดสินใจว่าจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานนี้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นแอนดรีเจอติดต่อกับฟิลลิสเพียงลำพังเมื่อคืนก่อนซึ่งทอมพูดว่าดร.วสันต์ได้รับโอกาสและปฏิเสธถ้าเขาตอบตกลงเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำโครงการนั้นเราก็ขอความศรัทธาเขารู้มาตลอด3ปีที่ผ่านมาว่าเขาจะมีส่วนร่วมในการเยียวยาสิ่งนี้ทำให้เขาพอใจในใจแต่เขาขอมากกว่านี้และเราเต็มใจที่จะให้สิ่งนี้แต่เขาก็ไม่เต็มใจที่จะทดสอบเรา ฟิลิปแอนดริจ้าและจอห์นต่างผิดหวังกับข่าวนี้แต่ในการสื่อสารเดียวกันกลับมีข่าวให้กำลังใจเกี่ยวกับบ๊อบบี้มากขึ้นเขาได้ให้คำมั่นสัญญาแล้วแต่ภายใต้เงื่อนไขบางประการทอมกล่าวในหัวใจของเขาเขาได้ให้คำมั่นสัญญาแล้วแต่ตอนนี้เขากำลังพยายามทำให้เราให้คำมั่นสัญญากับเขาสิ่งต่างๆจะได้รับการแก้ไขและระบบทั้งหมดของคุณจะเริ่มเคลื่อนไหวภายในกลางเดือนสิงหาคมนั่นเป็นข่าวที่ไม่คาดคิด เพราะเมื่อฟิลิปพบบ๊อบบี้ในออร์แลนโดครั้งสุดท้ายเขาไม่ได้บอกเป็นในว่าตอนนี้เขาเต็มใจที่จะให้คำมั่นสัญญาที่จะร่วมงานกับกลุ่มอีกครั้งอย่างไรก็ตามเขาพยายามที่จะใช้พลังการรักษาของเขากับตัวฟิลิสเองเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมฟิลิสมีอาการหัวใจวายเธออยู่ในห้องทำงานกับเพื่อนสนิท2คนตอนที่จู่ๆเธอก็ล้มลงพวกเขาขับรถพาเธอไปหาหมอซึ่งได้ส่งเธอไปโรงพยาบาลทันทีโดยเธอต้องอยู่ในห้อง ICU เป็นเวลา 4 วันเมื่อวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดสิ้นสุดลงและเธอกำลังพักฟื้นเธอได้ทะเลาะกับหมอเรื่องการสูบบุหรี่และขู่ว่าจะออก จากโรงพยาบาลและโน้มน้าวเขาว่าความเครียดที่เธอได้รับโดยไม่สูบบุหรี่มีแนวโน้มที่จะทำให้อาการกำเริบอีกครั้งเธอมีชัยเหนือเขาเพื่อให้เธอสูบบุหรี่วันละ4หรือห้ามบนแพทย์จึงได้จัดการให้เธอย้ายไปอีกห้องหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับห้อง ICU ซึ่งแม้จะอยู่คนเดียวแต่ยังคงถูกเฝ้าสังเกตอย่างต่อเนื่องเนื่องจากเธอถูกต่อเข้ากับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เธอควรจะอยู่บนเตียงตลอดเวลาและโทรหาพยาบาลถ้าต้องการอะไร แต่ในวันที่2เธอก็รู้สึกเบื่อและสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเธอถอดเข็มขัดที่เชื่อมต่อเธอกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออก เธอทำเช่นนั้นแต่ไม่มีใครมาสอบสวนจึงถือโอกาสไปเข้าห้องน้ำวันรุ่งขึ้นเธอก็เริ่มชอบผจญภัยมากขึ้นและออกจากห้องไปประมาณ 20 นาทีเพื่ออาบน้ำแต่ดูเหมือนไม่มีใครสังเกตเห็นการหายตัวไปของเธอเธอคิดว่ามันไม่มีประสิทธิภาพเป็นพิเศษเพราะพยาบาลควรจะคอยจับตาดูอุปกรณ์ติดตามในห้องถัดไปแต่เธอก็ไม่อยากจะบ่นและเธอยังคงสนุกกับการท่องเที่ยวแบบซ่อนเร้นทุกวันตลอดช่วงพักฟื้นที่เหลือของเธอในไม่ช้าเธอก็รู้สึกฟื้นตัวเต็มที่ในบรรดาการทดสอบที่เธอต้องเผชิญก่อนจะออกจากโรงพยาบาลในที่สุดก็มีการทดสอบหนึ่งรายการบนเครื่องทอ นี่กำลังทำงานอยู่การเต้นของหัวใจของเธอได้รับการตรวจสอบในขณะที่เธอวิ่งและแพทย์ก็ประหลาดใจกับความสม่ำเสมอของจังหวะและระยะเวลาที่เธอวิ่งต่อไปเขาบอกเธอว่าเธอดูเหมือนจะหายดีแล้วและเธอก็มีหัวใจแบบเด็กสาววัย20เห็นได้ชัดว่าเขาสับสนมาก แพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลยิ่งสับสนมากขึ้นในวันที่เธอจากไปฟิลลิสได้ยินเรื่องนี้เพียง3วันต่อมาจากผู้อำนวยการพยาบาลซึ่งเป็นคนรู้จักของเธอ เห็นได้ชัดว่าหลังจากที่เธอออกจากโรงพยาบาลคลื่นไฟฟ้าหัวใจยังคงอ่านการเต้นของหัวใจของเธอต่อไปราวกับว่าเธอยังคงต่อสายอยู่กับเครื่องช่างเทคนิคถูกเรียกไปตรวจสอบข้อบกพร่องของเครื่องพวกเขารื้อมันออกแล้วประกอบใหม่อีกครั้งและมันก็ยังคงบันทึกการเต้นของหัวใจของฟิลลิสต่อไปในความเป็นจริงมันยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไปเป็นเวลา8ชั่วโมงหลังจากที่เธอออกจากโรงพยาบาล2ครั้งขณะที่เธออายุในโรงพยาบาลบ๊อบบี้พยายามเข้าไปพบเธอและทำได้เพียงช่วงสั้นๆครั้งหนึ่งโดยปลอมตัวเป็นญาติที่มาเยี่ยมเยียนมาไกลเขาพยายามรักษา แต่มีเวลาน้อยและสงสัยว่าการฟื้นตัวของฟิลลิสนั้นเกิดจากความพยายามของเขามีองค์ประกอบที่ผิดปกติมากมายในกรณีที่เอนริเจอขอคำอธิบายระหว่างการสื่อสารที่เขาคุยกับฟิลลิสเพียงลำพังเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมเราเสียใจที่ต้องทำให้เธอลำบากทอมกล่าวแต่เราตัดสินใจว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดเรามีงานต้องทำอีกมากฟิลลิสพักผ่อนน้อยเกินไปและสร้างพลังงานภายในมากเกินไปซึ่งทำให้หัวใจอ่อนแอลงดังนั้นเราจึงตัดสินใจว่าจำเป็นต้องโค่นสิ่งมีชีวิตนี้ลงเพื่อที่เราจะได้ซ่อมแซมและซ่อมแซมหัวใจไปพร้อมๆกันตอนนี้หัวใจของเธอ ดีพอๆกับตอนที่เธอยังเป็นเด็กทอมยังคงดำเนินต่อไปและหน้าที่และองค์ประกอบของมันก็เปลี่ยนไปด้วยมันเป็นวิธีการที่ไม่มีใครรู้จักในโลกของคุณ เขากล่าวและพยายามอธิบายว่าขณะนี้หัวใจมีเสาอากาศ9ประเภทซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งเซ็นเซอร์และเครื่องแปลงความถี่ สิ่งที่จะทำคือกรองพลังงาน ส่วนหนึ่งจะกรองพลังงานส่วนหนึ่งจะถูกใช้เป็นดาวเทียมให้เราและกรองและทำให้เลือดบริสุทธิ์พลังงานสามารถกระจายไปในอีเทอร์ได้โดยไม่เกิดการระเบิดแอนดริเจอถามว่าปฏิกิริยาที่ผิดปกติกับอุปกรณ์ของโรงพยาบาลเกิดจากพลังงานนี้หรือไม่ นะและทอมตอบว่าถูกต้องพลังงานที่เราใช้แผ่ออกมาจากสิ่งมีชีวิตนี้เราได้พูดคุยกับคุณมาก่อนเกี่ยวกับโซน่าการปลูกถ่ายหัวใจกล่าวถึงโดยไรในการสื่อสารที่จัดขึ้นที่เกาะสต็อกกิ้งเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนโซน่านี้ยังคงแผ่รังสีต่อไปหลังจากเปิดใช้งานแล้วเป็นหลักการเดียวกันกับที่ใช้ในการรักษาอีกด้วย เมื่อเราใช้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เพื่อการบำบัดหลังจากการรักษาหรือการสัมผัสทางกายภาพเกิดขึ้นแล้วการบำบัดก็จะดำเนินต่อไปโซน่ายังคงแผ่กระจายออกไปประมาณ 8-24 ชั่วโมงของคุณดูเหมือนไม่มีใครในโลกจะรู้เรื่องนี้แอนดรูจะพูดอย่างสงสัยไม่เคยมีใครติดสิ่งมีชีวิตของเราเข้ากับเครื่องจักรเหล่านี้มาก่อนทอมกล่าวในการสื่อสารเดียวกันทอมพูดยาวพอสมควรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานทางเพศและจิตวิญญาณเขากล่าวว่าการมีส่วนร่วมในงานประเภทที่พวกเขามีส่วนร่วมทั้งหมด